สวัสดีค่ะ วันนี้รีบมากไม่ได้เปิดคลิปเลย คือว่าที่ตึกนิเทศศาสตร์มีการอบรมนักนิเทศรุ่นเยาว์โรงเรียนโพธิสารพิทยากร และเฟนได้รับหน้าที่เป็นพี่เลี้ยงน้องพอดีค่ะ เลยจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศกิจกรรม และตอนนี้เฟนก็ถึงมหาวิทยาลัยแล้วนะคะ และเฟนก็ได้เดินเข้ามาทางสนามหญ้า เพื่อจะแวะไปหาอะไรกินก่อน เพราะตั้งแต่ตื่นขึ้นมายังไม่มีอะไรตกถึงท้องเลย แต่น่าเสียดายเขาตั้งร้านเสร็จแค่ไม่กี่ร้านเองค่ะทุกคนอ่า ไม่เป็นไร ได้แค่น้ำอัญชันมะนาวก็โอเค ในระหว่างที่ยืนรอรถรางก็จะถ่ายบรรยากาศหน้าตึกหนึ่งมาฝากเย้ ถึงแล้วตึกที่คุ้นเคย ลงจากรถรางก็ต้องมองซ้ายมองขวาก่อนข้ามถนนทุกครั้งด้วยนะ ไม่งั้นโดนชนแน่ เพราะตรงหน้าตึกสิบห้าของเราเนี่ย เป็นทางสามแยกต้องระวังเป็นพิเศษหน่อยพอเฟนถึงตึกสิบห้าแล้วเฟนก็จะเดินออกไปข้างๆตึก ก็คือร้านห้าดาวนั่นเอง เพื่อนๆเฟนรออยู่ที่นั่นขึ้นลิฟต์ไปหาน้องๆที่ชั้นสองกัน น้องๆใกล้จะออกมากันแล้ว แอบตื่นเต้นนิดๆ เพราะไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลย ตั้งแต่เข้ามหาวิทยาลัยรังสิตมา เพิ่งจะมาทำวันนี้ครั้งแรกเลย อ่าที่มีพี่ผู้หญิงนั่งอยู่ที่โต๊ะคือโต๊ะลงทะเบียนก่อนเข้าไปด้านใน ด้านในคือห้องภาพยนตร์ค่ะ เป็นโรงภาพยนตร์ของตึกสิบห้า เด็กนิเทศศาสตร์ ข้างนอกร้อนเกินแวะเข้ามานั่งฟังอาจารย์บรรยายรอละกัน น้องๆเยอะมาก กลุ่มเฟนคือกลุ่มเก้า แต่กลุ่มเก้าอยู่ไหนขอโทษที่ไม่ได้ถ่ายตอนอยู่กลุ่มกับน้องๆมาให้ดูนะคะ เพราะตอนนั้นคนเยอะชุลมุนวุ่นวายจริงๆ ตอนนี้ได้เวลาพาน้องๆชมห้องปฏิบัติแล้วค่ะ ห้องปฏิบัติที่หนึ่งคือห้องเสียง ก็จะเปิดโอกาสให้น้องๆได้ทดลองปฏิบัติจริง ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการเข้าไปพูดคุยจำลองในการเป็นดีเจ หรือควบคุมเสียงด้านนอกเพื่อที่จะเข้าใจได้มากยิ่งขึ้นค่ะ
โพธิสารพิทยากรเหมือนกันค่ะ โรงเรียนเราดีมากเลยค่ะ แผนการเรียนครอบคลุมทุกความต้องการของนักเรียนมากเลยค่ะ
ห้องแอร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ไม่ร้อนเลยค่ะ
ค่ะ
ทุนให้หลายทุนเลยที่นี่ เยอะมีทุนเยอะมากเลยน้อง
ห้องปฏิบัติที่สองก็จะเป็นห้องปฏิบัติการเสียงเหมือนกันค่ะ แต่จะแตกต่างกันที่ภาคเสียงค่ะ และภายนอกห้องอัดเสียงก็จะมีหนึ่งคนคอยคัดเลือกเสียง ส่วนคนพูดก็อยู่ทางด้านในค่ะ
ว่าเป็นยังไง
ห้องที่ สาม ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์เอาไว้เรียนรู้เกี่ยวกับพวก Adobe ตัดต่ออะไรต่างๆ Photoshop Illustrator มาดูในส่วนของห้องปฏิบัติการสตูดิโอ สาม ห้องนี้น้องๆชอบและตื่นเต้นกันมาก อย่าว่าแต่น้องๆชอบเลย พี่ๆเองก็ชอบ มาถึงในส่วนของการชมห้องปฏิบัติการห้องสุดท้าย ห้องสตูดิโอภาพนิ่ง เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการถ่ายภาพในสตูดิโอ การถ่ายภาพวัตถุสิ่งของหรือสินค้าต่างๆ
ผมไม่ค่อยได้ถ่ายมานานแล้ว ที่เป็นฉากฟ้าฟ้า
จากนั้นถึงเวลาพักเที่ยงหยิบอาหารว่างกันเลย หลังจากชมห้องปฏิบัติแล้วน้องๆก็จะได้มานั่งดูผลงานของแต่ละกลุ่ม รวมถึงกลุ่มตัวเองด้วย จากการที่ลงมือปฏิบัติทำคอนเทนต์ตามโจทย์ที่ได้รับมอบหมาย น้องๆจะต้องถ่ายเองตัดต่อเอง ส่วนพี่ๆคอยให้คำแนะนำเท่านั้นค่ะ